ที่มันสอนเราคืออย่างหนึ่งที่อันนี้น้องๆหลายๆคนพอทำงานไปอะครับอาจจะ อาจจะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นไปกับประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นด้วยก็คือว่าบางอย่างมันมันคือการเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา
ค่ะ
หมายถึงว่าเฮ้ยปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเฉพาะหน้าหรือว่าปัญหาใหญ่แค่ไหนที่ว่าแบบเอ้ยเราทำผิดไปแล้วเรากลับไปแก้ไม่ได้เหลือแค่ยอมรับแล้วก็กล้าเดินไปยอมรับกับหัวหน้าหรือหรือคนที่ใหญ่กว่าหรือว่าเอ่อคนที่ได้รับผลกระทบเช่นศิลปินดาราแขกรับเชิญอะไรเงี้ยเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
การแก้ปัญหาเนี่ยมันคือทักษะอย่างหนึ่งที่ที่ห้องเรียนไม่ได้สอนเราแต่ว่าเมื่อเราเมื่อเราได้เข้าไปอยู่ในปัญหานั้นแก้ได้ก็แบบนึง
ค่ะ
เนาะเอ่อแก้ไม่ได้ทำได้แค่ยอมรับแล้วปรับปรุงตัวเองในครั้งต่อไปก็อีกแบบนึงอันเนี้ยยิ่งยิ่งถ้าเรามีมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆอะครับ
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นอ่ะครั้งที่หนึ่งเนี่ยบางเรื่องแบบ
ค่ะ
เอ่อที่เราเคยเจอก็คือขนาดแบบว่า เอ่อ ศิลปินแขกรับเชิญไม่มาเพราะว่าเรา manage เวลาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ้ยอุปกรณ์พังแล้วทีมงานไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมกล้องสำรองไม่ได้เตรียมนู่นนี่สำรองมาถ่ายไม่ได้ต้องยกกองอะไรเงี้ยมันก็มี
ค่ะ
แต่ถามว่าโอเคครั้งที่หนึ่งเราก็แบบตกใจมากเรายังเด็กอยู่ใช่ไหมแต่พอเราทำทำไปเรื่อยๆเราจะเราจะเริ่มระวังตัวแล้วว่าอ่ะโอเคไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเราต้องเตรียมแผนหนึ่งแผนสองแผนสามต้องเตรียมแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะไม่ตกใจมากเราก็จะหาวิธีแก้ได้มีเพื่อนช่วยมีพี่ช่วยหรือแบบบางทีก็ต้องแบบหาวิธีการแก้ปัญหาเอาคนนั้นมาแทนคนนี้อะไรแบบนี้ครับมันก็จะทำให้เราอะนิ่งกับปัญหาเราแก้ปัญหาได้ได้ด้วยสติเรียกสติตัวเองได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะ
อย่าลืมติดตามรายการ The Study Time Story เวลาดีๆ ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สองทุ่มตรงทางเพจ The Study Time และ The State Time ค่ะ แล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time The State Time นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไปกันด้วยนะคะ